ส่อง สาม สมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับ ผม Team Review นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานกับการทำคลิปส่อง สาม สมาร์ทโฟนน่าจัด ในวันนี้ผมก็กลับมาทำแล้วครับ เอาละครับ จะมีสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทรุ่นไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่นแรกกับ Samsung Galaxy เอ สามสอง ห้า จี มีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสอง คูณ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง คูณ เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัม มีหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที Infinity U Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ Octa Core ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ micro เอส ดี สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Wide Angle ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ fast charge อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท รุ่นที่สองกันเลยนะครับ กับรุ่น Realme แปด ห้า จี ที่มีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า คูณ เจ็ดสิบสี่จุดแปด คูณ แปดจุดห้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม มีหน้าจอแสดงผล เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Ultra Smooth Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ค่า refresh rate ระดับสูงสุด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และค่า Touch Sampling Rate ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี Octa Core จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ แปด กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสี่ กล้อง บี ดับเบิลยู ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดหนึ่ง มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย ห้า จี Dual ห้า จี SIM สี่ จี แอล ที อี รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี เชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ สีฟ้า Super Sonic Blue และสีดำ Super Sonic Black ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ มาถึงสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องน่าจัดในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท รุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น OnePlus Nord เอ็น สิบ ห้า จี มีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสาม คูณ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด คูณ แปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี Punch Hole Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch ครอบทับด้วยกระจกขอบโค้งแบบ สองจุดห้า ดี Gorilla Glass สาม ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกเก้าศูนย์ Octa Core จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า แอล ให้แรมมาที่ หก กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสองห้า กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ monochrome ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ห้า มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการใช้งานบนเครือข่าย ห้า จี สี่ จี แอล ที อี รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Warp Charge สามสิบ ทีด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ สอง สาม สมาร์ทโฟน สเปคครบเครื่องน่าจัด หนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สนใจอะไรเหลือเพิ่มเติม หรือจะจัดสักเครื่อง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ